อันนี้เขาเอิ้นอีหยังนะ กันทรลักษ์เนาะ อันนี้บ่แม่นไอ้ของไอ้ตลาดชายแดนเนาะ
อันนี้บวรศรีษะอโศก
บวรศรีษะอโศก ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้พบกับ channel จ่อย ออนทัวร์ พากินพาเที่ยว วันนี้เราก็มาเที่ยวอำเภอกันทรลักษ์ ตรงสถานที่ผมอยู่นี่ก็เป็นสถานที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เขาเรียกว่าศรีษะอโศก อยู่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้ก็มาช่วงปีใหม่ โอ้ มีหลายโซน
ออกรายการเหรอ
เออ ออกรายการ ออกรายการ
โอ้ นี่ค่ะ ฉันมาซื้อนี่
<laughs> อ๋อ
ซื้อกำลังด้วย เอาไหมคะ อยากได้ไหมคะ ที่หายออกรายการเอง
เดี๋ยวไปดูตัวเองในช่องนะ
เหรอ ตัวเองอยู่ในช่องเหรอ
ก็นี่ไงชื่อช่อง
เหรอ ก็นี่ นี่ ที่ฉัน พ่อ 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 มีช่องพ่อ ช่อง โอ้
เดี๋ยวหาเสื้อผ้าไอ้ตัวเล็กๆ ของการ์ตูนน่ะมีไหม จะซื้อไปให้แมว เนี่ยดูสาวกันทรลักษ์สวย สวย
กันทรลักษ์นะ
เออ สวย
เรียกศีรษะอโศก
สวย
อโศกแล้วคุณจะเศร้านะ
สวยเหมือนสาวอยุธยาไหมเนี่ย
ไปนู่น
ไหนโซนเสื้อผ้า โอ้โห โซนนี้ก็เป็นโซนหมอน โอ้ ของเยอะมาก ได้อะไรพด ผ้าขนหนู เต็นท์2 เมตรคูณ2 เมตร เจอแล้วเต็นท์ครับเต็นท์ ไม่เห็นติดป้ายราคา350 บาท 2 เมตร เดินไปเดินมาเจอเต็นท์แล้วครับ เต็นท์เป็นเต็นท์มาจากจีน ราคาติดไว้อยู่ที่350 บาท แต่ไม่รู้ว่าราคาจริงมันเท่าไหร่ แต่น่าจะตามป้าย เดี๋ยวเอา เผื่อเรามี แคมปิ้งกลางเต็นท์350 บาทไม่แพง ขนาดมัน2 เมตร 2 เมตรคูณ2 เมตร เดี๋ยวไปถามแม่บ้านก่อน เอ้ยทด ดูให้หน่อยอันนี้มัน350ใช่ไหม ราคามองไม่เห็นตัวเลข
385
ฮะ385โอเค เดี๋ยวหาแนวร่วมกัน ใจ เต็นท์385ขนาด2 เมตรคูณ2 เมตร
เต็นท์เหรอ
รูดซิปดูเนื้อผ้านี่
เนี่ยจริงได้เนี่ยเจนี่
อันนี้มันเป็นถุงใส่ข้างใน
นะ
ต้องแกะตัวนี้ถึงจะเห็น
มันไม่เอา
มันเป็นเต็นท์กันลมกันฝนเฉยๆอันนี้เป็นผ้า
เออแกะ เต็นท์
โอ้ยตายแล้วพากันดู
เอาไหม
ไม่เอา นี่มือที่นอนมือที่นอนนี่แม่
เอาไหม เอาก็เอา
ซื้อของไทยโดยเฉพาะมันจะ พัดเป็นรถ
แม่ดูให้หน่อยกี่ร้อยเนี่ย เนี่ย
โอ้โหมาถามคนตาดีเมื่อกี้ก็ให้หลานดูให้
เหรอ
เออ
เจ้าในตาดีคือกันเนาะ
400ลืมมันโอ้600
อ๋อ
ไม่แน่ใจ
เราไปเวียนจะไปยิงปลาให้แต่กันมันเอาเวียนทำไมก็เยอะเนี่ยปลามีปลาเยอะทำไม
เอาชานเอาเชิญ
เนี่ย ตาดีๆดูดิ เป็นไร ราคาเท่าไหร่ ถาม
135
635
อุ้ยจะอยู่ เรียนนู่นนะ เรียนนะโยมจะไปหมดอยู่โรงบ้านนะ อืม
ก็นี่เองเอง
อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกเครื่องปรุง อ๋อ เออดูมีดดูมีดดูมีด เจอแล้วมีดมีดมีด เจอโซนมีดแล้ว จะมีมีดแบบที่เราต้องการไหม ไม่มี มีแต่แบบ
อุคองจะเต็มหอ จะเต็มเจ็ดอุเคกปีรเจ็ดแต่กปีรไปมุย
อันนี้ของฝากบ่
เออทั้งฝากทั้งนั่น
อันนี้15 นิ้ว
มันดม ราคาก็โอ้นี่ราคา160แต่อันนี้นะ อันนี้ก็นี่ไง
โอ๊ตมันเริ่มดู
มีดล่วงหรือป้า
183บอก จะได้ไม่บุก
ไหนดูของที่ได้ดิ โอ้โห ของเรามีตัวไหนมั่ง มีเต็นท์อย่างเดียว
ไปหาเตายังไม่ได้เตาไปหาเตาก่อนไปหาเตาก่อน
โอเค หาเตา หาเตาไม่เห็นเตา ถ้าเดินดูมีแต่ของช่างของแต่งรถของใช้
หา
ครับผม ตอนนี้เราก็ รู้แล้วว่า หัวอโศกคืออะไร เราก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก ตอนแรกเราได้ยินชื่อเราก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็น แลนด์มาร์คหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบสวนหย่อมหรือสวนสาธารณะอะไรประมาณนี้ พอมาแล้วก็ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต เป็นศูนย์
หาเต่า
ก็เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าครับ ก็มีผู้คนหลากหลาย เข้ามาจับจ่ายซื้อของก็มีสินค้าก็มีให้เลือกเยอะอยู่พอประมาณนะครับ ก็อยู่จังหวัดศรีสะเกษ อยู่อำเภอกันทรลักษ์พิกัด ตรงไหนเตา อ๋อ ออกไปข้างนอก เดี๋ยวเราเดินไปดูเตา ตรงไหน ตรงไหนครับบอก อ๋อ ข้างหลังก็จะมีโซนข้างหลังอีก
จ่ายทางนี้ก่อนค่อยไป จ่ายทางนี้ก่อนค่อยไป ไปลง
ตอนนี้ก็ได้ของเต็มรถแล้ว ของเราก็ได้เต็นท์มาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวกันจ่อย
ไหน ห้องน้ำอยู่ข้างนอกครับ
อยู่
อยู่ด้านนอกครับ เนี่ย เพิ่งมาครั้งแรกเป็นไง
ของเยอะ
ของเยอะอยู่ใช่ไหม
ของเยอะ
โอเค โซนนี้เป็นโซนน้ำจิ้ม โซนน้ำจิ้มกินปีใหม่กัน มาเลือกซื้อ ลูกค้าก็มาเลือกซื้อ น้ำจิ้มไปกินเลี้ยงปีใหม่กัน ฝั่งข้างในนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ จอดรถด้านหน้าด้านใน ฝั่งทางนี้ก็ ฝั่งขวามือก็จะเป็นทางเข้าเป็นที่จอดรถ บริเวณด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นร้านค้า ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็ถือว่า มาเดินเล่นเดินชิวๆเดินซื้อของก็โอเคอยู่ ตอนนี้ก็ เสียงรถค่อนข้างจะดัง ครับผมตอนนี้ผมก็ออกมาอยู่ด้านนอกรอ เขาเช็คบิล ที่เคาน์เตอร์เตรียมจะกลับบ้านกัน ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับ คลิป มาเที่ยวอำเภอกันทรลักษ์ครั้งแรก ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ